อยากจะให้ทุกคนได้ดูไปด้วยกันเพราะว่าคุณเก้านพเก้าไม่เคยกินโมโม่ วันนี้เราก็เลยจัดโมโม่ที่บ้านนี่ นะฮะ เราก็จะเปิดกันนะบัดนี้คุณเก้าครับคุณคุณคุณบอกว่าคุณไม่เคยกินโมโม่เลยแล้ว
อืม
คุณคิดว่าคุณคาดหวังแค่ไหนเอ้ยรู้เดือดแล้ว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 
เฮ้ย
มามามาให้พี่
ไม่แล้ว
พี่จัด
คุณคาดหวังแค่ไหน
คาดหวังอยู่นะ
คาดหวังอะ
คาดหวังว่ามันจะอร่อยนะ
เออ
ไม่เคยกินจริงๆอันนี้ไม่เคยกิน
โอเค ได้อันนี้ผมจะสอน คุณอันนี้เป็นน้ำสุกี้ยากิใช่ไหม อันนี้เป็นน้ำชาบูคุณเอาคุณเอาเนื้อจุ่มจุ่มสุกี้สุกี้ยากิใช่ไหมเราจิ้มไข่
อืม อ่า
เรากินได้เลยความจริงแต่ว่า
เวลาเวลาเวลาลวกเนื้อผมลวกในถ้วยอ่ะได้นะ
ฮะ
ลุงในนี้
ได้นะ
ลวกในนี้
ผมลวกในถ้วยผม
ไม่ได้คุณต้องลวกในนี้
เอาจริง
อ่าเดี๋ยวดูดูดู
รอโชว์นะ คุณกินให้ผมดูก่อนเลย
อ่าได้มาผมผมตักหมูก่อน
พี่ยับไม่ทานเนื้อ
ผมไม่ทานเนื้อนะครับนี่เราก็จิ้มลงไปนะครับผมในน้ำสุกี้ยากิ ให้มันแบบ เนื้อก็ให้มันแบบเกือบเกือบสุกอ่ะ
เกือบเกือบสุก
เออ นี่
อันนี้จริงๆเราสั่งมานานแล้วนะ
ใช่เราสั่งมานานแล้วเราจะ
สั่งมานานนะ
เดี๋ยวเราจะเล่าอะไรให้ฟังนะครับก็คือ สั่งมานานมากแต่ว่า ลืมสั่งน้ำจิ้มนะครับ
อืม
ไม่ได้จริงๆก็คือไม่ได้จริงๆ
แล้วก็บอกว่าเคยกิน ลืมสั่งน้ำจิ้ม
ก็ไม่เคยสั่งมาบ้านไง
อ๋อ
นี่ นี่นี่อ่ะคุณดูนะคุณดูนะ
โอเค
ทำอย่างนี้นะ จิ้มไข่
แล้วผมไม่กินดิบอ่ะ
นี่ ไม่เป็นไรคุณกินได้คุณเชื่อผมจิ้มไข่เสร็จปุ๊บ แล้วแต่แล้วแต่ประสงค์จิ้มพอนสึนิดหน่อย ก็กิน
เพราะปกติเวลาผมไปกิน ยู แอนด์ ไอ ผมก็ไม่แบบไม่ลวกไข่อ่ะแต่ผมจะ
อืม ผมทำให้ผมทำให้ เชื่อใจผมนะ
ทะเลาะ
ผมทำให้
ทะเลาะกันเนื้ออยู่มันติดกัน
ผมทำให้เชื่อใจผมนะผมทำให้ปล่อยปล่อยปล่อยเอ
โอเค อร่อย พอแล้ว
นี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ฮึบ เอาคุณจิ้มจิ้มไข่เลยเอามาจิ้มไข่เลย
คำใหญ่หรือเปล่าเอามา
ลองดูเอามาจิ้มไข่ดู
คำใหญ่ไปปั๊ม
จิ้มไข่ดู เออ แล้วก็ นั่นแหละพอแล้วพอละแล้วก็ จิ้มพอนสึนิดนึงลองดู
ผมไม่กินดิบอ่ะ เชี่ยข่าววะเนี่ย
เออ เป็นไง
อืม
ก็ยังไม่ชอบอยู่ดี
ชอบป่ะ
ก็ยัง
อร่อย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 มันไม่คาวนะเอาจริงไม่คาวไม่
อร่อยไหม มันไม่คาวไม่คาวคือ
อร่อยหรือโดนบังคับต่อ
อร่อย พี่
วันนี้นะครับก็คือนั่งกินกันอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีพี่จัสตินด้วยนี่ แล้วหลังพี่จัสตินก็เป็นพี่วุฒินะครับแต่พี่วุฒิ diet อยู่พี่วุฒิบอกว่าจะขึ้นจะขึ้นเวทีประกวดนางแบบก็เลยต้องต้อง
นางงามนางงาม
เออนางงามนางงามนางงามก็เลยต้องลดน้ำหนักนิดนึง
มิสอะไรนะ
มิสอะไรครับพี่วุฒิ
มิสอะไรพี่วุฒิ เนาะ มิสอะไร ประกวดอะไร มิสอะไร มิสยูนิเวิร์ส
อ๋ออย่าลืมไปโหวตพี่วุฒิกันเยอะๆนะครับ
ต้องเก็บตัวต้องพรุ่งนี้ต้องถ่ายชุดว่ายน้ำ
พี่ก้าวก็ยังคงไม่ชอบจิ้มไข่อยู่ดีใช่ไหมหรือคุณอยากลองเปิดใจดูอีกทีหนึ่ง
อร่อยอร่อย อร่อยอีกทีแล้วกันนะ
อีกทีหนึ่งอ่ะ
อีกทีแล้วกันนะ
อืม
อร่อยเนาะ พี่ยับพี่จะถือให้ไหมพี่ยับจะได้กิน
ไม่เป็นไรได้
แล้วก็พูดไป
เป็นไงได้ไหม
ได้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 
ไม่เป็นไรวะ
ได้อยู่
ได้อยู่แบบว่า
ได้อยู่
แต่ฟินปะอร่อยปะ
อืมอร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยจริง
ทำไมคุณพูดเหมือนไม่จริงเลยวะ
อร่อย
อร่อยอร่อย
อ่ะเอาเป็นว่า คุณก้าวนะฮะสามารถกินแบบจิ้มไข่ดิบได้แล้วนะครับ
แล้วก็นี่เป็นครั้งแรก
มันเป็นครั้งแรกของคุณก้าวที่กินโมโม่พาราไดซ์นะฮะ และวันนี้ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
ไม่ใช่โมโม่นะขอขอบคุณ
ขอขอบคุณคุณอัพกับคุณจัสนะครับ
ครับผม ไม่ได้เลี้ยงนะรู้ยังเนี่ย
เอาเหรอ
เออเนี่ยหานะเดี๋ยววาง
เดี๋ยววางบิน
อ๋อเดี๋ยววางบิน
บินนะ ใช่
กลุ่มนกขุนทองเราอีกไหม
คุณทองคุณทอง อืม อ้วนอย่าลืมกินมื้อเย็นกันด้วยนะครับ
ตามกูเป็นแม่เลยนกขุนทอง
ขุนทองขุนทอง
อืม
อร่อยเนาะ
อืม ฟินมาก ฮะนี่โอ้โห
นางงามกำลังร้องเพลง
นางงามนางงามฝึกร้องเพลงอยู่
กำลังร้องเพลงอยู่นะ
ฟินมาก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณกินอันนี้เสร็จใช่ไหมคุณลองจิ้มน้ำจิ้มงาดูไม่รู้คุณชอบหรือเปล่า ถึงปะวะวางไว้นี่ให้ เออ เอ้ยเราคุณเอาเนื้อดิบมาไว้ในจานเนี่ยนะ
เออผมปกติผมจะ
คุณจิ้มมั่วหมดเลย
ลองดู
เป็นไง
น้ำจิ้มงาอร่อย
เอาไหมพี่ตั๊ด
อะไร
น้ำจิ้มงา
เอาเดี๋ยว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 ไปแทรกลง
แต่ปกติผม
ปกติกินไหม
ชอบกินแต่น้ำจิ้มซุกี้ไงแบบเผ็ดๆแบบ
อ๋อสุกี้ไทยใช่ไหม
พริกกระเทียม พริกกระเทียม
เพราะฉะนั้นตอนร้านเปิดพี่ก้าวก็ลองกลับไปกินดูนะมันเป็นบุฟเฟ่ต์นะ
ใช่
คล้ายๆ ยู เอ็น ไอ ป่ะคล้ายๆกันจริงๆมันคล้ายๆกันนะ
คล้ายๆทุกที่ที่เป็นบุฟเฟ่ต์
เห็นเขาบอกกันจริงๆว่ามันคล้ายๆกันปกติผมกินแต่
อืม
ยู เอ็น ไอ
อร่อย
หมูกินได้นะทุกคน
ได้เลยอยากให้พี่อัพกินอิ่มๆ
ผมอิ่มแล้ว
เอาข้าวไหมพี่อัพ
ไม่เอาครับผม
หรือเอาอูด้งไหม
ไม่เอา
พี่อัพไม่กินแป้งเลยเนาะเป็นคนไม่กินเนาะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยกินอ่ะไม่ค่อยชอบกิน เป็นไงบ้าง อะไรนะ
บางทีก็เขินกันนะนั่งกินข้าว นั่งกินข้าว
ทักทายคนหน่อยทักทายทุกคน
อ่ะ สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีนะครับ
วันนี้แฮชแท็กอะไรนะ
วันนี้แฮชแท็ก
อะไรว่างอะไรนะ
ว่างว่างว่างเลยนะ
ว่างทั้งทีขอจีบจีบนะก้าว
ว่างทั้งทีขอจีบ ขอจีบนะก้าวเป็นไงบ้างครับคุณก้าว
งงครับบอกได้คำเดียวว่างง มาจากไหน
นี่โอ้โห ฟิน เดี๋ยวทีมงานแล้วกันฮึบ
พี่ผมขอกระดาษทิชชู่หน่อยดิแม่งกินเป็นเด็กเลย กระจายไปกระจายมาตอนเนี้ย
โอเคครับผมสรุปนะครับคือก้าวได้กินโมโม่แล้วนะฮะแล้วก็ เป็นไงอร่อยไหม
ตอนแรกผมคาดหวังนะว่าจะได้กินจากดีครับเอาจริงเอาจริง
อ๋อ
ไปไปมามาผมได้กินจากที่จ้ากับครับ ได้
เออ
ดีกว่า
กิน
ทำไมทำไม
หรือเปล่าดีกว่าหรือเปล่า
ดี
โอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับมาแค่นี้
เอามาแค่นี้เหรอ
มาให้ดูมาให้ดูเฉยๆ
มาให้ดูแป๊บนึงเดี๋ยวจะไป
แล้วกิน ทุกคนอย่าลืมกินข้าวกันด้วยนะครับ
รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
กินข้าวด้วยนะครับ